สายยางก็กินแหละบ้านนี้เลย
มาแล้วมีแต่ปูนแล้วข้างทีนี้มีปูนแล้ว
เราพวกนั้นมันนอน มันไม่ลุกนี่เหรอมันรู้ป่ะนะ
อืม ไหน
เขาไม่มีสายยาง
ตอนมันนอนกันน่ะมันไฟลุกไฟใหม่น่ะ
ไม่มีคนอยู่
อ้าวไม่มีใครอยู่ทุกคนเลยเหรอ
อืม
ไม่มี
ไม่มีเรียกยังไงก็ไม่ตื่น
เห็นขี่พ่วงข้างมาอีกแล้วเมื่อกี้น่ะใช่ไหมใช่สองคนนั้นไหม
อ้าว เราคิดว่ามีคนอยู่
ไหนสองคนนั้นเขามาจากทางนู้นครับมาจากข้างนอก
เอาไม่ใช่เจ้าของบ้านเหรอคะเมื่อกี้
ไม่รู้ว่าครับ
ไหน
เอาสองคนที่ขี่พ่วงข้างเมื่อกี้เจ้าของบ้านไม่เหรอ
เจ้าของบ้านเขาไม่มานี่เขาอยู่นู่น
ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนเขาเปล่า
เขามาอยู่ไม่กี่ยายอึ่งมาอยู่ เขาบอกว่าให้โทรไป
ไม่ใช่ไอ้เจ้าของห้องอ่ะไม่มีคนอยู่ห้อง
อ๋อเจ้าของบ้านมันไม่อยู่ไอ้พวกนั้นอ่ะ มันไปนอนที่ไหนกันไม่รู้
เมื่อกี้พาเขาไอ้นี่เขาเรียกเออเร็ว มันมีแต่ข้างในมันมีแต่กระดาษกับขวดไง
เออซื้อของของเก่าไม่เก็บของเก่ามาไว้ไง
เติมเราเขาต้องมี
กลัวจะอะไรมันระเบิดพวกหม้อแบตหม้ออะไรอย่างเงี้ย เนาะร้อนอ่ะ
อืม
เออเสียง
ผมได้ยินเหมือนจุดพลุแหละที่แรกอ่ะ
ตั้งนานอ่ะ
เออแล้วก็ใครทำ
เออ
แล้ว
ผมก็เลยเปิดมาดูเอ้า เปิดมาดูไหม้ซะแล้ว
ใครเรียกตะโกนไฟไหม้ไฟไหม้
นี่ไง
ไหน
เนี่ยบ้านอยู่ที่
เออเลยลุกขึ้นมาเปิดประตูมานอนกำลังนี้
ข้างในมีพวกของเก่าเยอะนะ
อ๋อ
ของใช้เหรอ ตู้
ดีมันดีหลังมันไม่ลามเข้าไปหาหลังนั้น
ข้างหลังมันเป็น
ถ้าฝั่งนั้นมันเป็นปูนแล้วไง
ถังนู้นเป็นปูนถ้าไม่ปูนมันก็ไปลามกันหมดแล้วเนาะปูนมันดีแล้วมันเป็นปูนมั่ง
มันมีปูน มีแต่ไฟอะช็อต ฝั่งนั้นมันเป็นปูนมันเลยไม่เท่าไหร่
ข้างหลังมันเป็นปูนหมดเลย มันลุกไปข้างในตรงกลาง
โอ้โอ้เพิ่งเอารถเข้ามาเด้อ
กู้ภัยเข้า
เดี๋ยวรถดับเพลิงเข้ามา ใช่เปล่าไม่รู้
รถใคร ก็รถแอร์
ไม่ใช่
ไม่ใช่อื่น
ผู้ใหญ่เลาโทรเองเลา
โทรสองสามรอบนะถึงจะโทรแบบยังไงก็โทรต่างคนต่างโทร
บ่แม่นมันอั่น
เพื่อความตกใจนะ
มันไอ้นี่กันบ่
นั่นแหละใครโทรก่อนโทรได้โทรเลย
เขาบอกว่าเขามาแล้วเขากำลังมาแล้วเขาว่า
อืม ไม่ออกแล้วไม่แค่นั้นแหละไม่ไปอยู่ข้างในแล้ว ออกไม่ได้แล้วมีแต่มันไม่มีอะไรแล้วข้างนอก ข้างนอกมันมีแต่ปูน
เราเป็นไม้หมด
อืมเฮ้ยไม่เหลือแล้วป่านนี้นู่น บ้านนู้นเผลอๆลามอ่ะ
ไม่นานเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่นานแล้วมัน
ป๊อปตั้งนาน
เออนั่นแหละ